สวัสดีครับ อยู่กับยูนชาแนลนะครับผม วันนี้อยู่กับรถไถ 150,000 อีกเหมือนเคยนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการซ่อมอะไหล่รอบนอกนะครับผม การซ่อมอะไหล่รอบนอกก็คือพวกผานพวกโรตารี่นะครับ สำหรับเจ้า 150,000 นะครับ ซื้อมาใช้ได้ 3 ปีนะครับผม ซ่อมอะไรไปมั่งแล้วนะครับผม พวกโรตารี่ พวกผานนะครับผม พวกผานยกร่องครับ อันนี้เมื่อวานก็ได้ไปไถรับจ้างยกร่องมันนะครับผม 3 ไร่ ก็ไร่ละ 250 นะครับผม ไร่ละ 250 ก็ไม่รู้ฝั่งนี้แพงหรือเปล่านะครับ ที่ซ่อมมาภายนอกนะครับผม ซ่อมภายนอกพวกผานก็ ที่ซ่อมเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นพวกโรตารี่นะครับผม แต่อันนี้เป็นผานยกร่องมันนะครับผม น่าจะเป็นผาน 24 มิลนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับผม นี่เขาแถมมาให้ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับผม เพราะว่ายังเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ไม่ค่อยได้ใช้ในการยกร่องมันสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ถูๆไถๆ อาจจะบิ่นไปบ้างแล้วนะครับ ยางก็แตกแล้วครับผม แตกลายงาแล้วนี่ อันนี้ก็นี่รอยถอยแล้วลืมยกโรตารี่ หรือลืมยกโรตารี่นะครับผม วันนั้นถอยไปแล้วลืมยกโรตารี่ มีตอนจับใหม่ๆนะครับผม ตอนจับใหม่ๆ นี่ ตอนมือใหม่นะครับผม เวลาถอยลืมเลย ตอนนั้นลืมยกผาน ลืมยกโรตารี่ ไม่แน่ใจครับผม วันนั้นนะลืมแล้ว อันนี้เป็นล้อเดิมเลยนะครับผม ล้อเดิมๆจากศูนย์ที่ออกมาเลยนะครับผม ล้อเดิมๆเลย ล้อเดิมๆยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแต่เนาะล้อหน้า สำหรับโรตารี่นะครับผมซ่อมเยอะสุดแล้ว โรตารี่ซ่อมไป 2 รอบ ซ่อมไป 2 รอบนะ เฟืองแตก เฟืองแตกเลย ซ่อมไป 2 รอบหมดหลายหลายตังค์แล้ว น่าจะปาไปหลายหมื่นแล้วนะครับผม ซ่อมโรตารี่ เดี๋ยวไปดูเฟืองที่แตกนะครับของโรตารี่อยู่ข้างบนนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้ามาเปิดดูอู่ซ่อมของเรานะครับผม นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีถังน้ำมัน ถังน้ำมันพวกถังลมนะครับผม เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็เป็นอัดจาระบีนะครับผม นี่โรตารี่ เฟืองนะครับผม นี่เฟืองนี้ก็แตก เฟืองปั่น เปลี่ยนไป 2 รอบแล้วนะครับผม 3 ปีแล้วนะครับผม นี่ เฉพาะโรตารี่ก็เปลี่ยนไปเยอะสุดนะครับผม เปลี่ยนไปเยอะสุด นี่ครับ แตก เปลี่ยนไปทั้งชุดเลยนะครับผม ชุดข้างในมัน แต่เราซ่อมเองนะครับผม ซ่อมสองคนกับพ่อ ก็พากันถอดแล้วก็ประกอบเองนะครับผม ก็ดีตรงนี้ครับ ไม่ต้องเสียค่าช่างนะครับ ก็เฟืองข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ กับโซ่ดึงใหญ่ๆ นะครับ ก็สามารถซ่อมเองได้นะครับ แต่ก็เสียเฉพาะค่าอะไหล่นะครับ ไปซื้อที่ศูนย์ ก็หลายตังค์อยู่นะครับ พวกเฟืองนี้ สำหรับผานก็ไม่ได้ซ่อมมากนะ ผานก็เฟืองลูกปืนก็ยังไม่แตก พวกลูกปืนผานก็ยังไม่แตก เปลี่ยนแค่ผานที่มันสึก เปลี่ยนไปสามอัน 22 มิลนะครับผม เปลี่ยนไปสาม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็จอดไว้เฉยๆ นะครับ ไม่ได้ออกงาน ไม่ได้วิ่งไปไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้รับจ้างเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ